สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีกันบ้างครับพอดีผมไปได้เหรียญของหลวงพ่อสมชายนะครับ ทิตวิริโยปี 48 มาเหรียญหนึ่งครับเพื่อนๆ ก็เลยว่าวันนี้จะลองไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ลองรับชมกันดูนะครับ เป็นสไตล์ของพระเหรียญครับวันนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หลวงพ่อสมชายนะครับ ฉลองอายุครบ 80 ปีนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยด้านหลังระบุไว้ชัดเจนครับ ผมว่าน่าจะเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายของท่านนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ครับเพราะว่าหลังจากนั้นอีก 72 วันท่านก็ได้มรณภาพลาจากเราไปครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญปั๊มสไตล์ทรงเป็นแบบคล้ายๆเหรียญหน้าวัวนะครับเหรียญอาร์มนะครับมองเป็นเหรียญอาร์มก็ได้ครับเพื่อนๆนี่นะครับแล้วแต่มองนะครับ เป็นเหรียญที่ไม่มีรูเจาะมีให้คล้องห่วงครับเพื่อนๆนี่ครับรุ่นนี้ท่านใดจะ คล้องคอนะครับก็คงต้องเลี่ยมพลาสติกนะครับหรือไม่ก็หากรอบมาใส่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับที่ได้มาเป็นเนื้อทองแดงนะครับชุบนิกเกิลนะทำกระไหลทองมาครับขนาดเหรียญผมวัดได้ส่วนที่กว้างสุดนะครับกว้างประมาณ 2.7 เซนนะครับความหนาประมาณ 3.3 เซนนะครับ ความยาวนะครับประมาณ 3.3 เซนส่วนความหนา 2 มิลครับเพื่อนๆนี่ครับสไตล์เหรียญเป็นลักษณะเหรียญปั๊มครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ นะครับเหรียญปั๊มก็ต้องมีพื้นฐานเหรียญปั๊มก็ต้องมีความคมชัดสวยงามนะครับตึงเรียบนะครับคมชัดนะครับเหรียญต้องไม่บวมครับ นะลองเปลี่ยนแผนดูนะครับเพื่อนต้องไม่บวมครับนี่นะครับตึงเรียบไม่บวมครับเพื่อนๆนี่นะครับ ท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้ก็มาส่องเปรียบเทียบไปกับผมได้นะครับ ลักษณะรายละเอียดต่างๆของเหรียญนะครับ ด้านหน้าก็เป็นรูปของหลวงพ่อสมชายครึ่งองค์นะครับ แล้วก็มีข้อความเขียนด้านบนนะครับเป็นอักขระขอมส่วนด้านล่างก็เป็นสมณศักดิ์ของท่านนะครับที่พระวิสุทธิญาณเถระนะครับ เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ การขึ้นรูปของช่างนะครับ จะสังเกตว่ารูปเป็นรูปผสมนะครับสำหรับเหรียญรุ่นใหม่นะครับคือตรงที่เป็นส่วนรายละเอียดนะครับที่อ่อนช้อยเนี่ยก็จะขึ้นรูปด้วยมือนะครับเพื่อนๆนะฮะที่เป็นรูปตัวพระนะครับส่วนพวกขอบพวกตัวหนังสือเนี่ยส่วนใหญ่ปัจจุบันก็จะใช้การขึ้นรูปด้วยเครื่องแล้วครับเพื่อนๆนะครับจะออกมาในลักษณะเป็นแท่งคมชัดอย่างนี้ครับเพื่อนๆนี่นะครับ แต่ว่าลักษณะการปั๊มเรา พื้นฐานนะครับก็คือต้อง ตึงเรียบคมชัดไม่มีบวมก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ นะครับส่วนด้านหลังก็เป็นรูปของพระพุทธรูปของวัดนะครับแล้วก็มีข้อความเขียนไว้นะครับว่ารุ่นครบรอบอายุ 80 ปีนะครับ หลวงปู่สมชายทิตะนะครับวิริโยวัดเขาสุกิม จันทบุรีครับวัดเขาสุกิมนี่ก็สร้างมาตั้งแต่ราวๆปี 2508 นะครับเพื่อนๆนะครับ หลวงปู่สมชายนะครับเป็นผู้สร้างนะครับแล้วก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะท่านไม่ได้รับนะท่านไม่ได้รับเป็นเจ้าอาวาสวัดนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เฉยๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญปั๊มครับเพื่อนๆก็ต้องมีความ สวยงามคมชัดตึงเรียบนะครับ นี่นะครับมาดูรายละเอียดกันอีกสักนิดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ ตัวลายกระหนกนะครับเป็นแท่งคมชัดเลยนะครับ นี่นะครับ ไล่มาด้านข้างนะครับส่วนด้านล่างนี่จะเป็นทรงคล้ายๆเป็นพญานาคซ้ายขวานะครับเพื่อนๆโอบตรงหลวงพ่ออยู่นะครับ นี่ครับ รูปของหลวงพ่อจะเป็นแบบครึ่งองค์นะครับเพื่อนๆนี่ครับช่างออกแบบได้ค่อนข้างสวยงามคมชัดนะครับเพื่อนๆนี่รายละเอียดต่างๆบริเวณศีรษะนี่ชัดสวยงามนะครับบริเวณใบหน้าเม็ดตานี่ยังคมๆเป็นเม็ดคมๆเลยนะครับเพื่อนนี่นะครับ ตรงจะเห็นร่องเส้นคอชัดเจนเลยครับเพื่อนๆนะครับเส้นคอเป็นเส้นๆ 2-3 เส้นนะครับ ไล่ระดับลงมานะครับส่วนบริเวณหน้าผากเนี่ยถ้าแพนดูให้ดีนะครับก็จะเห็นเส้นหน้าผากชัดเจนครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เส้นลายผมก็มีให้เห็นนะครับ ลางๆนะครับลางๆนะครับ ผมแพนให้ดูข้างๆนะครับเอียงๆให้ดูนะครับ ที่พื้นเหรียญนี่ก็จะมีเห็นเป็นเส้นสายฝนวิ่งเหมือนกันนะครับบริเวณเหนือไหล่ขึ้นไปนะครับวิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆทั้งสองฝั่งครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ จีวรนะครับ สบงสังคติ นะครับขึ้นรูปด้วยมือก็ค่อนข้าง ชัดเจนนะครับเพื่อนๆเป็นเส้นที่ชัดเจนนะครับนี่เส้นสายฝนที่พื้นเหรียญบริเวณเหนือไหล่ครับทั้งซ้ายขวาครับมีให้เห็นนะครับเพื่อนๆผิวตึงเรียบนะครับ นี่นะครับ แผ่นเอียงๆนะครับช่างขึ้นรูปได้สัดได้ส่วนดีมากเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ ผิวตึงเรียบนะครับเป็นเหรียญเรียบๆด้านหน้าเรียบๆนะครับไม่มีเล่นโค้ง slope อะไรเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ส่วนด้านหลังก็ ลักษณะอย่างเดียวกันนะครับนี่ครับ ตัวพระพุทธรูปนะครับบริเวณเส้นผมนี่ชัดเจนเลยครับคมชัดนะครับเส้นคอยังคมเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งชัดเจนนะครับ นี่ครับ เส้นสบงจีวรสังคตินะครับชัดเจนครับเพื่อนๆนี่ครับข้อความเป็นแท่งชัดเจนครับพื้นผิวตึงเรียบตามสไตล์เหรียญปั๊มนะครับด้านข้างก็มีการยกขอบนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ยกขอบนะครับ แล้วก็จะเห็นร่องรอยของตัวเหยียบเหรียญนะบางๆนะครับ กระแทกตอนตามขอบด้านนอกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ ไม่ค่อยเรียบสักเท่าไหร่นักนะครับเพื่อนๆแต่ก็ดูไม่น่าเกลียดนะครับ นี่นะครับ ตัวเหยียบเหรียญนะครับมีเห็นร่องรอยอยู่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ลักษณะการปิ้นมีให้เห็น นิดเดียวนะครับ นิดๆนะครับแปลว่าตัวเหยียบเหรียญนะครับ กับตัวตัดเนี่ยค่อนข้าง คมนะครับ แล้วก็อยู่แนบสนิทกันพอดีเลยครับ นี่ครับแทบจะไม่มีเห็นให้เห็นเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับพื้นเหรียญตึงเรียบตามสไตล์เหรียญปั๊มครับเพื่อนๆนี่นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวมาดูอีกตัวครับก็คือตัวตัดครับเพื่อนๆนี่ครับลักษณะตัวตัดนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญเนี่ยเขาชุบกระไหลนะครับกระไหลมาตัวตัดเนี่ยจะเห็นว่าไม่ค่อยคมนะครับเพราะเนื่องจากความหนาของกระไหลนะครับ แต่ก็ยังเห็นอยู่นะครับว่าสไตล์ของเหรียญที่เป็นตัวตัดนะครับก็ด้านบนจะเป็นแบบรอยคมๆจากใบตัดนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น รอยฉีกของโลหะเหมือนกันเช่นกันนั่นเองครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตัดก็ยังไม่ค่อยขาดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เห็นร่องรอยการรอยฉีกอยู่ครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับ วัดเขาสุกิมนี่เป็นวัดราษฎร์นะครับ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุติกนิกายนะครับ หลวงพ่อสมชายท่านเป็นฝ่ายธรรมยุตนะครับ เป็นศิษย์สายตรงนะครับของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ท่านทันหลวงปู่มั่นด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตอนที่บรรพชาเป็นสามเณรเนี่ยเคยได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์สายตรงเลยนะครับ ลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ เป็นมีศิษย์พี่นะครับศิษย์อาจารย์ก็คือ นะครับทั้งศิษย์พี่ทั้งอาจารย์ก็คือหลวงปู่ฟั่นภูริ อาจารโลนั่นเองด้วยครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับสายตรงเลยครับเพื่อนๆนะครับเป็นพระสาย กรรมฐานนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ ตัวตัดนะครับทั้งเหรียญเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตัดไม่ค่อยขาดนะครับ มีรอยฉีกรอยฉีกของโลหะด้านล่างนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ออกแบบได้ค่อนข้างสวยงามครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ